อันนี้โซนพญานาคนะทุกคนนะ สบายดีทุกคนเนาะมื้อนี้เราก็เป็นมื้อสุดท้ายของงานบุญพระธาตุหลวงเนาะมื้อนี้เราก็สิพาทุกคนไปเวียนเทียนเนาะ ไปเวียนเทียนอยู่ในอ่า อยู่ใน อยู่ในอัน พระธาตุหลวงเนาะมันเปิดให้เข้าไปแล้วทุกคนเนาะ อันนี้เป็นด้านนอกนะ ยังบ่แม่นอ่าแถวอ้อมรอบสวนพระธาตุเนาะ นี่ก็เป็นมื้อวันเวียนเทียนเนาะเป็นวันศีล เวียนเทียนบูชาอ่าพระธาตุเนาะ ทุกคนก็มี หนุ่มสาวผู้บ่าวผู้แพรวเนาะมา มาอันถ่ายหอกถ่ายรูปมาเวียนเทียนนำกันเนาะทุกคนเนาะอันนี้ก็มีสร้างภาพเนาะ ก็อยู่นี่เพิ่นก็ภาพเป็นการถ่ายรูปได้เนาะถ่ายรูปด่วนถ่ายอะไรก็ได้ได้เลยเนาะ ใบนี้ก็ประมาณเริ่มต้นสามพันกีบเนาะ นะทุกคนเพิ่นก็พร้อมถ้าเป็นพร้อมกรอบก็ประมาณอยู่อ่ะสามสิบพันเนาะ นี่เนาะพี่น้องเนาะ เอาสิเลาะเลาะ เลาะเลาะอ่าซอกซื้ออัน ธูปเทียนดอกไม้เนาะเพื่อไปบูชาเนาะทุกคนเนาะ ไปเป็นเทียนเนาะ อ่าเข้าไปในตัวพระธาตุจะ ย่างอ้อมหอบเป็นเทียนเป็นสามหอบแล้วทุกคนเลย เนาะคนมากันหลายเลยเนาะ มีทั้งอ่า คนที่มาจากตั้งแข็งเนาะผู้เฒ่า ครั้งหนึ่งในชีวิตก็ต้องมา บุญธาตุหลวงให้ได้เนาะมาไหว้เพื่อเพื่อเป็นสิริมงคลนะทุกคนเนาะ ก็เป็น มหกรรมบุญอันยิ่งใหญ่เนาะ ที่สุดในในสปปลาวเนาะทุกคน นี่เนาะ เอาก็มาซื้ออ่าเครื่องบูชาอยู่นี่เนาะมันจะถูกกว่าเขาขายอยู่ทางนอกเนาะทุกคนนะนี่เนาะ มีขันมักเบงพร้อมแล้วก็มีดอกไม้ธูปเทียนเนาะ ดอกไม้ธูปเทียนเนาะ ซื้อในแม่ค้าเนี่ยเนาะ อันนี้อันเท่าไหร่ก็ สองห้าว่ะ สิบห้าว่ะอ๋อนึกว่าสองห้า เอาเรื่องอะไร เอาสองอันเนาะ อ่า เอาดอกบัวเอาดอกบัว นี่เนาะ เรามาหาซื้อได้แล้วทุกคนเนาะอยู่นี่เนาะมีอันเป็นคันนกเบงพร้อม ลองซื้ออยู่นี่นะครับเป็นคันมักเบ่งก็ได้เนาะ เป็นคันมักเบ่งเท่าไหร่ก่อน นี่เนาะ มา นี่นะทุกคนตอนนี้เราก็ได้ดอกบัวนะ แล้วก็เราจะเข้าไปไหว้อยู่ในเนาะ พระธาตุเนาะ คนหลายอีหลีเนาะทุกคน รู้สึกว่าจะมีคนเข้าไปอันนั้นหลายเลยเนาะ เพราะว่าเป็นมื้อเวียนเทียนเนาะไม่เนาะคนก็จะหลาย บรรยากาศมื้อ เวียนเทียนเนาะ คนมากัน หลายเลยเนาะ
ยิงกับซ้ายซ้ายกับขวา
เอาก็เอาก็ได้เปลี่ยนเนาะเพราะว่ายูฮันมันคนมันหลายเพื่อทุกคน ต้องเลยรอท่าคิวต้องไปเข้าประตูทางคุณเนาะคุณเพิ่นเปิดให้แล้วเนาะ ประตูมันจะมีอยู่สี่สี่สี่ด้านเนาะ อันนี้เป็นประตูทำยิด เดี๋ยวเอาไปไปประตูข้างๆเอาทุกคนเนาะ คนมากันหลายเลยเนาะ อันนี้เป็น อ้อม
หลังจากเพิ่นเปิดเป็นปีแล้วก็
อ้อมพระธาตุนะ อยู่ทางนอกเนาะทางในกับ
อยากมัดแขนก็มัดได้เด้อแม่
อยู่ทางใน
ยื่นแขนมาให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์ของเฮาว่ามัดแขนให้ก็ได้
ประกาศเนาะประกาศหานางจันสุกนางจันสุกบ้านอุโมงค์เนาะ นางจันสุกบ้านอุโมงค์เนาะถ้าหากได้รับฟังประกาศนี้แล้วกรุณามาหาผัวเนาะเท้าจะมีเนาะปัจจุบันนี้ผัวเมธาอยู่ที่ประชาสัมพันธ์ของพวกเราเด้ออีกเรื่องเนาะประกาศหานางจันสุกบ้านอุโมงค์นางจันสุกบ้านอุโมงค์เนาะถ้าได้รับฟังประกาศนี้แล้วให้มายังจุดประชาสัมพันธ์เด้อเพราะว่าปัจจุบันนี้เนาะผู้เป็นผัวผัวเมื่อตายหาอยู่จุดประชาสัมพันธ์ของพวกเรา
สวยเลยเนาะพระธาตุหลวง นี่เนาะไปประตูทางนี้เนาะเข้าประตูทางนี้ ทางนั้นเข้าบ่ได้เนาะ คนหลายคนเนาะ
สบู่แบบนี้ซื้อใส่บ่ได้
ไม่เข้าหรอก
ซื้อใส่บ่ได้อีกแล้วเนาะ ขายสองล้านเลยขายตั้งแต่มีให้แต่ครัวนี่ยังบ่ได้เลยสองล้านเลยนะ
แต่คนก็ว่าว่าทางนี้มาทางนี้เนาะ
ได้ได้สามพัน ตอนนี้อ่ะนะตอนนี้ขายก้อนละสองล้านเนาะเข้ามาได้เลยสามพันกีบ
แสดงว่าเพิ่นไว้เข้าแล้วเมื่อกี้เนาะ
มาเบิ่งมาแวะก็ได้เนาะขายหน้านี่นะ ขายหน้าเขาเนาะเออ อาจารย์ว่าโอ้ยเอฟซีกันแล้วใครประกล้าจ้างคนเด้อ
ไว้เข้าทุกคนเนาะมีแต่ กล้องทางหลังเนาะทุกคน
นี่อย่างอ่ะ แบรี่ แค่แบน้อยก็เจแค่ เด้นี่เด้
มาการที่ใสสามารถสอบถามกับเจ้าหน้าที่ได้
นี่เนาะอันนี้เป็นทางหลังนะทุกคน อันนี้จะเป็นโซนทางหลัง
แก๊บดวงคำที่มาจากอุบลราชธานีประเทศไทย
เป็น ที่อ่า
ถ้าว่าได้ยินแล้วให้มาหาอาก้อยอยู่ที่หน้าถามกรรมการเด้อ
ที่ไหว้อันปู่ศรีสัตนาคเนาะจะอยู่ทางหลังพระธาตุหลวงเนาะทุกคนเด้อ
ถามเจ้าหน้าที่ให้เจ้าหน้าที่พามาก็ได้เด้ออยู่ที่หน้าถามกรรมการ
อ่าเขาไว้เข้าอีกว่ะ นี่เนาะทุกคนเนาะ
เจ้า ขอประชาสัมพันธ์นะประกาศหาโมเนาะนางหงแพงนางหงแพงบ้านนาเสี่ยวนางหงแพงบ้านนาเสี่ยวเนาะให้มาหาโมเด้อเท่าทะนุกรท้าวธนกรเนาะอีกเทื่อหนึ่งนางหงแพงบ้านนาเสี่ยวบ้าน
อันนี้โซนทางหลังนะ ว่าเพิ่นให้เข้าบ่เนาะ ผู้คนก็มาหลายเนาะมาทอง
นางหงแพงบ้านนาเสี่ยวเนาะหากได้รับฟังประกาศนี้แล้วให้มาหาโมเด้อท้าวธนะธนกรเนาะกับนางดาด้าเนาะอยู่จุดประชาสัมพันธ์ของพวกเรา
เอาไปอยู่นี่เพิ่นก็จะมีการตรวจนะ
เมท้องสันเมท้องสันเมเท่ามอนจันทีมาจากแขวงหลวงพระบางให้มาหาลูกสาวเด้อตึงนอยถ่ายอยู่หน้าผาม
ความเป็นระเบียบต่างๆ
เมท้องสันแล้วก็เมเท่ามอนจันทีที่มาจากแขวงหลวงพระบางได้ยินแล้วให้มาหาลูกสาวเด้อตึงนอยถ่ายอยู่หน้าผามกรรมการ
นี่เนาะตอนนี้เราก็กำลังซีได้เข้าไปแล้วทุกคน คนหลายเลยเนาะ
ได้รับฟังประกาศนี้แล้วกรุณามาหาแม่แขกเด้ออยู่จุดประจะ
โอเคเนาะทุกคนเนื่องจากเรานุ่งส้งขาสั้นมาเนาะมันบ่ได้เข้าส้งขากลางเนาะเราก็เลยจะมาไหว้ปู่ศรีสัตนาคเอาเนาะทุกคนเนาะ
อยู่ เขตอ่าไหว้พญานาคเนาะ อีกที่หนึ่งประกาศหานางมาลีกับนางตะวันที่มาจากบ้านบนข้อเดือถ้าได้รับฟังประกาศนี้ให้มาหาแม่แขกเด้ออยู่จุดไหว้พญานาคด่วน
ได้บุญคือกันทุกคน เราจะมาไหว้ปู่ศรีสัตนาคเนาะตัวนี้เนาะ
ประกาศหาสนุกเลยค่ะในเด้ออยู่จุดประชาสัมพันธ์
อ่าอยู่นี่มันก็จะเก็บค่าเข้านะทุกคนนะเข้าไปงานทรงลาวนะ นี่เนาะ เราก็มาซื้อ มาจ่ายเงินอยู่นี่เนาะบัวปูสักพันเนาะ จ่ายเงินแล้วเขาจำ ปลานะ อ๋อมีปี้เนาะ
ช่องก็ได้ฉันเขาบ่ได้ว่ามัน
อ่า สอง เป็นปี้แบบนี้เนาะปี้สิบพันนะ บัวใส่ได้ทุกมือเนาะ เพื่อเดียวบอกจังนั้น อ๋ออยู่นี่มันก็จะมีเป็นสร้างภาพนะ เป็นสร้างภาพให้อันนั้นพร้อมนะทุกคนเนาะให้ถ่ายให้รูปเนาะ นี่เนาะอันนี้เป็นบ้านทรงลาวนะ บ้านทรงลาว จะมีบริการให้เช่าชุดนะทุกคนเนาะ อ๋อนี่เป็นเป็นให้เป็นชุด ชุสเตอร์ไว้เนาะโปสเตอร์นี่ สาวๆก็อยู่นี่เนาะเข้ามาถ่ายรูปนะทุกคนเนาะ บรรยากาศนะทุกคนเนาะ อันนี้เนาะทุกคนโซนอ่าเฮือนทรงลาวนะ เป็นโซนที่อ่าวัยรุ่นฮิตมาถ่ายรูปนะทุกคนเนาะ บางคนก็อยู่ทางนอกก็ถ่ายกับพระธาตุหลวงได้เนาะ ข้างในมันก็จะมีให้อ่าเช่าชุดเนาะทุกคน เช่าเป็นชุดลาวบอเนาะ
ประชาสัมพันธ์หาแม่หมอนและสาวหมูเนาะประชาสัมพันธ์หาแม่หมอนและสาวหมูที่มาแต่บ้านพร้อมสายแข่งสารวันให้มาหาเอาแม่ตู้รวยเด้ออยู่จุดประชาสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งเนาะแม่หมอนและสาวหมู
หลายหลากหลายเนาะ
บ้าน พร้อมสายแข่งสารวันให้มาหาเอาแม่ตู้รวยเด้อประชาสัมพันธ์ไปให้จ้าทางเจ้าหน้าที่
นี่ทุกคนขนมสายไหมนะ
เพื่อจะนำพามายังจุดประชาสัมพันธ์ของพวกเราเด้อ
อันนึงอ่าสิบพันกีบนะ ก็บ่แพงหรอกนี่เนาะ ขนมสายไหม
ประกาศเนาะแจ้งถึงเนาะบรรดาทานเนาะเจ้าหน้าที่ทวีใจสันทบูรณ์เนาะทางไหนก็ได้กรุณานำส่งจุดประชาสัมพันธ์ของพวกเราเดือน
เนี่ยทุกคน คนหลากหลายเลยเนาะ เข้าไปอ่านุ่งเป็นชุด อ่าย้อนยุคแล้วก็อันนั้นเนาะทุกคน ถ่ายรูปเนาะ
ประชาสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งเนาะหาแม่แนทแม่แนท
นี่มันก็จะมีอ่าแสดงศิลปะ เป็นผู้หญิงเนาะตีระนาดเนาะ อันนี้โซนพญานาคนะทุกคนนะ องค์พญานาค นี่นะทุกคนเราก็สิย่างไปด้านในเนาะ ไป เลาะเบิ่งเนาะว่าชุดหนึ่งนี่เพิ่นให้เช่านี่ราคาเท่าใดเนาะทุกคน เนาะบรรยากาศแบบอะไรนะ ที่นี่ก็มีช่างภาพเป็น ช่างประจำให้นะผู้ใดที่แบบว่า ถ่ายแบบดีๆเนาะอย่างนี้เนาะ สั่ง แบบหัวเจ้าเลยนะ เข้ามาได้นะมี หลายแบบหลายสไตล์นะนี่เนาะ มีชุดชนเผ่าต่างๆเนาะ ชุดแบบ ล้านนาบอต่างๆ แบบสาวไทยนะก็มี ข้าวม่วงก็มีนะทุกคน อ่าสามารถเอามาถ่ายรูปได้เนาะเป็นที่ระลึกเนาะทุกคน อยู่เทิงก็มีนะเนี่ย โอ้ทุกคนเดี๋ยวเราไปเบิ่งอ่า อาหารการกินเนาะ ที่อยู่หลังเวทีนะทุกคนเป็นอาหารแบบพื้นบ้านเนาะ เดี๋ยวเลาะเบิ่งนะทุกคน ว่ามีอหย่างน่ากินเนาะ อันนี้เป็นส้มตำเนาะอันนี้เนาะ ตำมะฮุ่ง อันนี้เป็น มั่มบอล เนี่ยทุกคน เราก็สามารถนั่งกินอยู่แถวนี้ได้เนาะ ปูซาดกินเลยนะ อันนี้เป็นปิ้งหมูเนาะ ปิ้งหมูต้มไข่นะทุกคน อันนี้เป็นลูกซีนเนาะ ลูกชิ้นปิ้ง นี่เป็นขนม อันนี้ขนม ถ่ายรูปทุกคน ถ่ายรูป มีน้ำมีขนมอย่างต่างๆเนาะเป็นน้ำสำเร็จรูปก็มีนะ ซื้อแล้วก็สามารถกินอยู่นี่ได้เนาะมันก็เป็นปูเป็นผ้าเสื้อเป็นซาด ให้กินเนาะ เป็นแบบโต๊ะก็มีนะ ให้เบิ่งบรรยากาศนะทุกคน แบบแซ่บๆเลยเนาะ เป็นสุดซอยเลยเนาะอันนี้เนาะเป็นสุดซอยเลย บรรยากาศ ผู้ใดที่ย่าง เลาะเมื่อยแล้วก็ สามารถมานั่งกินข้าวได้อยู่นี่เนาะ โซนนี้เป็นโซนแบบนั่งกินข้าวเนาะ ข้างมาก็เป็นขายแบบประเภท เครื่องต่างๆก็มีนะเนาะเกอร์ไปยัง อันนี้อยู่อันโซนเฮือนทรงลาวนะทุกคน